ສະບາຍດີ LT Vision โค้ชทีมชาติลาวขอบคุณเมืองทองยูไนเต็ดมอบโอกาสลงซ้อมกับทีมชาติลาว มิชาเอล ไวส์กุนซือทีมชาติสปป.ลาวชุดใหญ่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวสยามสปอร์ตหลังพาทีมชาติลาวลงซ้อมกับทีมเสมอกันครับ0-0หลังพาทีมชาติลาวลงซ้อมผลเสมอ0-0ที่สนามฝึกซ้อมกิเลนวัลเล่สปอร์ตรีสอร์ทเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาโดยเฮดโค้ชชาวเยอรมนีกล่าวครับว่าขอบคุณเมืองทองยูไนเต็ดที่ให้โอกาสทีมชาติลาวได้ลงซ้อมในเกมนี้มอบบรรยากาศดีๆภายในแคมป์เก็บตัวกิเลนวัลเล่ทีมชาติลาวมีการซ้อมที่ดีตลอด3สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ทีมของเราต้องการแมตช์ฟิตเนสในรูปแบบของการเล่นแท็กติกต่างๆซึ่งต้องขอบคุณเมืองทองที่ให้โอกาสในการซ้อมร่วมกับเราประเทศลาวอยู่ติดกับประเทศไทยและมีความสัมพันธ์อันดีกับเมืองทองยูไนเต็ดเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาเจอกันและต้องขอขอบคุณถึงผู้บริหารเมืองทองยูไนเต็ดที่ให้โอกาสทีมชาติลาวในครั้งนี้นอกจากนี้บรรยากาศที่นี่ก็มีความเป็นมืออาชีพมากๆมาตรฐานสูงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่พักสนามฟุตบอลและอาหารซึ่งเป็นเกียรติของทีมชาติลาวมากๆที่ได้เข้ามาใช้สถานที่นี้และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของที่นี่โดยการมาเก็บตัวที่นี่เรามีทั้งแมตช์ฟิตเนสลงซ้อมทีมและเป็นการเพิ่มความพร้อมก่อนไปลุยศึก AFF ในช่วงเดือนหน้าเทรนเนอร์วัย 57 ปีกล่าวปิดท้ายสำหรับทีมชาติสปป.ลาวมีภารกิจลุยศึกฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 ระหว่างวันที่ 20 ธันวาคม ปี 2565 ถึงวันที่ 16 มกราคม ปี 2566 โดยอยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับทีมชาติเวียดนาม ทีมชาติมาเลเซีย ทีมชาติสิงคโปร์ และทีมชาติเมียนมาส่วนโปรแกรมการแข่งขันในเกมแรกจะพบกับเวียดนามในวันพุธที่ 21 ธันวาคม 2565 ที่สนามกีฬาแห่งชาติลาวหลัก 16 ตามลำดับครับก็ส่งแรงกายแรงใจไปช่วยเชียร์กันนะครับไปได้ก็ไปกันเลยนะครับที่สนามกีฬาแห่งชาติลาวหลัก 16 ตามนั้นครับแล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้าสบายดี